ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ วันก่อนอาตมานำเรื่อง ของ ปัญจสิกขะคนทันเทพบุตร ได้มาทูลพระพุทธเจ้าให้ทรงทราบถึงเหตุการณ์ที่เป็นไปในศาลาสุธรรมา สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในวันมหาปวารณาคือขึ้น15ค่ำเดือน11นะ เขาก็มาทูลพระพุทธเจ้าว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างญาติโยมก็คงติดตามรับฟังไปแล้ว วันนั้นญาติโยมฟังมาถึงตอนที่ท่าน อธิบายขยายความ ถึงอดีตชาติ ว่าปัญจสิกขะ คนทันเนี่ยเขา เคยทำบุญอะไรเอาไว้นะจึง มาเกิด ในสวรรค์ชั้นนี้แล้วก็ ทำไมจึงเรียกเขาว่าปัญจสิกขะเพราะว่า เขา สมัยตอนเป็นหนุ่มเขาไว้ผมห้าแหยมโยม ทำบุญให้ทานต่างๆนี่ตายแล้วก็ ไปเกิดในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกานะ แล้วก็เที่ยวไปเหมือนกับเด็ก ห้าจุก เหมือนกับเด็กมีจุกห้าจุกนะ พวกเทพจึงทราบ ทั่วกันว่าปัญจสิกขะโยม คือคล้ายๆมีจุกห้าจุกนะ ญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้ ทีนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ฟังต่อนะ บทว่าเมื่อราตรีก้าวล่วงไปแล้วคือราตรีก้าวล่วงไปแล้วคือสิ้นไปแล้ว หมายความว่า ล่วงไปแล้วส่วนหนึ่งคือส่วนเพราะว่าราตรีจะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะคือส่วนต้นส่วนกลางส่วนสุดท้าย ส่วนต้นคือ6โมงถึง4ทุ่มโยมส่วนกลางคือ4ทุ่มถึงตี 2ส่วนสุดท้าย ตี 2ถึง6โมงเช้านะ ส่วนต้น ล่วงไปแล้วส่วนหนึ่งนะ ก็คือ4ทุ่มล่วงไปแล้วโยม คำว่ามีรัศมีงดงามยิ่งคือ มีรัศมีน่ารักน่าใคร่น่าชอบใจอย่างยิ่ง ก็แม้โดยปกติเทพบุตรนั้นก็มีรัศมีผิวพรรณน่าใคร่อยู่แล้ว แต่เมื่อเป็นผู้แต่งมาแล้วก็ยิ่งเป็นผู้มีผิวพรรณ น่าใคร่ยิ่งขึ้นอีก คำว่าอย่างทั่วถึงโดยรอบไม่มีเหลือก็หมายความว่า รัศมีโยมที่บอกว่าทำพระเชตวันเนี่ย ไม่ใช่พระเชตวันนะ พระ เวรุวันหรือเปล่าโยม โยมฟังมา ในตอนต้นจำได้หรือเปล่าว่า อยู่ที่ไหนโยม ไม่ใช่เวรุวันเนาะ เขาคิชกูฏโยมขออภัยนะ พระพุทธองค์ทรง ประทับอยู่ที่ภูเขาคิชกูฏเนี่ย ที่เรียกว่า พอมาเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ มีรัศมีงดงามนะ ส่องภูเขาคิชกูฏ ให้สว่างไสวโยม ตรงนี้ท่านก็ขยาย ท่านขยายถึงรัศมีนะโยมนะที่ว่าแผ่ไปอย่างทั่วถึงโยม โดยรอบไม่มีเหลือเกวรศัพท์ในที่นี้แปลว่าไม่มีเหลือเหมือนในคำว่าบริบูรณ์อย่างสิ้นเชิง กัปปะศัพท์ แปลว่าโดยรอบเหมือนในคำว่ายังพระเชตวันโดยรอบอย่างสิ้นเชิงคำว่าส่องให้สว่างคือ แผ่ไปด้วยแสง หมายความว่าทำให้เป็นแสงลำเดียว ให้เป็นประทีปดวงเดียว ดังพระจันทร์และพระอาทิตย์โอ้ คือแสงสว่างของ ปัญจสิกขะคนทันเนี่ยที่มีรัศมีนะ คำว่าที่สุธรรมาสภา คือที่สภาที่เกิดเพราะผลแห่งไม้ กนิกาซึ่ง พอๆกับแก้ว ของหญิงชื่อสุธรรมา ดังได้ยินมาว่าพื้นของสุธรรมาสภานั้น สำเร็จด้วยแก้วผลึกนี่โยมนึกถึงภาพนะโยม สำเร็จด้วยแก้วผลึกนะ แก้วผลึกโยมเคยเห็นไหม อาตมาก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันโยมเนี่ย ลิ่มสลักเอาแก้วมณีมาทำ เสา สำเร็จด้วยทองคำ ของเชื่อมเสา และเต้าทำจากเงิน รูปสัตว์ร้ายเอาแก้วประพานมาทำ จันทันเพดานและขอบ หน้ามุก เอาแก้วเกตชนิด เอาแก้วเจ็ดชนิดมาสร้าง กระเบื้อง ใช้ก้อนอิฐ สีแก้วอินทนิล หลังคาเอาทองคำมาทำ โคโดมทำด้วยเงิน โดยส่วนยาวและส่วนกว้างข้างละ300 โยชน์ โอ้แสดงว่า สี่เหลี่ยมจัตุรัสโยมเนี่ยศาลาสุธรรมานี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ ด้านกว้างกับด้านยาวเท่ากันโยม นะ300 โยชน์นะ โดยบริเวณรอบใน900 โยชน์900 โยชน์โยมคือวัด วงรอบนะ โดยส่วนสูง500 โยชน์ สุธรรมาสภาเห็นปานนี้นี่แหละโยม ศาลาสุธรรมาใหญ่โตมโหฬารขนาดไหน โยมนึกถึงภาพเอาเองก็แล้วกันนะ เป็นศาลาของผู้มีบุญโยมสร้างด้วยแก้วต่างๆมากมาย ในบทว่าท้าวทัตตรถะ พึงทราบว่าท้าวทัตตรถะเป็นราชาแห่งคนธรรพ์ อันพวก เทวดานักฟ้อนแสนโกฏ แวดล้อมแล้วให้ถือเอาแผ่นกระดานใหญ่ ที่ทำด้วยทองคำแสนโกฏ และหอกทองคำ แล้วหันพระพักตร์ ไปทิศตะวันตก คือนั่งด้านทิศตะวันออกนะ เอาพวกเทวดาในเทวโลกทั้งสอง ไว้ข้างหน้า แล้วประทับนั่งทางทิศตะวันออก คือหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ท้าววิรุฬหกเป็นราชาแห่งกุมภัณฑ์คือพวกครุฑ เทวดาครุฑนะ อันเหล่าเทพพวกกุมภัณฑ์แสนโกฏแวดล้อมแล้ว ให้ถือเอาแผ่นกระดานใหญ่ที่ทำด้วยเงินแสนโกฏ และ หอก ทองคำแล้วหันพระพักตร์ไปทิศเหนือ เอาพวกเทวดา ในเทวโลกทั้งสองไว้ข้างหน้า แล้วประทับนั่งทางทิศใต้ ท้าววิรูปักษ์ เป็นราชาแห่งนาคนะนาคก็เป็นเทวดาเหมือนกันโยม นาคเนี่ยเทวดากึ่งเดรัจฉานกึ่งเทวดานะ แปลงร่างเป็นรูป พญานาคเดรัจฉานก็ได้นะแปลงร่างเป็นเทพบุตรก็ได้โยม มีพวกนาคแสนโกฏแวดล้อมให้ถือเอาแผ่นกระดานใหญ่สำเร็จ ด้วยมณีแสนโกฏ และหอกทองคำ แล้วหันพระพักตร์ ไปทางทิศตะวันออก เอาพวกเทวดาในเทวโลกทั้งสองไว้ข้างหน้าแล้วประทับนั่งทางทิศตะวันตก หันหน้าไปทิศตะวันออกนะ ท้าวเวสสวรรณเป็นราชาแห่งยักษ์มีพวกยักษ์แสนโกฏแวดล้อม ให้ถือเอากระดานแผ่นใหญ่ที่ทำด้วยแก้วประพานแสนโกฏ และหอกทองคำหันพระพักตร์ไปทางทิศใต้ เอาพวกเทวดาในเทวโลก ทั้งสอง ไว้ข้างหน้าแล้วประทับนั่งทางทิศเหนือ หันหน้าไปทางทิศใต้นะโยม นั่งทางทิศเหนือหันหน้าไปทางทิศใต้ คำว่าเอาพวกเทวดาทั้งสองในที่นี้ก็คือว่าเทวดาทั้งสองชั้นโยมคือชั้น จาตุมหาราชิกาแล้วก็ชั้น ดาวดึงส์นะ นั่งหันหน้าไปหาเทวดาเหล่านั้น สำหรับในกรณีนี้ท่านกล่าว เหตุการณ์ประชุมกันสี่อย่างไว้ก่อนทีเดียว ในเหตุสี่อย่าง ในเหตุทั้งสี่อย่างนั้น การประมวลลงในวันเข้าพรรษาท่านขยายไว้ให้กว้างขวางแล้ว จึงอยู่เหตุในวันเข้าพรรษาเป็นฉันใด ภิกษุทั้งหลายประชุมกันในวันเพ็ญ ในวัน มหาปวารณา ปรึกษากันว่าวันนี้พวกเราจักไปไหน แล้วปวารณาในสำนัก ของใคร ก็ฉะนั้น ก็ฉันนั้นนะ ในที่ประชุมนั้นท้าวสักกะจอมทวยเทพโดยมากจะทรงปวารณา ในปิยังคุ ทีปะ พระมหาวิหารนั่นเอง พวกเทพที่เหลือ ก็ถือเอาดอกไม้ทิพย์ เช่นดอกปาริฉัตรเป็นต้นและผงจันทิพย์แล้วไปสู่ที่อื่น ที่เป็นที่ชอบใจของตนแล้วปวารณากันแบบนี้ ชื่อว่าย่อมประชุมกันเพื่อ ประโยชน์แก่การสงเคราะห์ปวารณาเนาะตรงนี้ท่านบอกว่า ในการ ปวารณาเข้าพรรษาก็คือจะจำพรรษาที่ไหนนะท่านก็ กล่าวไว้ชัดเจนทีเดียวแล้วนะ แต่ว่า คือว่าท่านบอกว่าจริงอยู่เนี่ย ในวันเข้าพรรษาเนี่ยเป็นฉันใดนะโยม ภิกษุทั้งหลาย ประชุมกันในวันเพ็ญ ในวันปวารณา ปรึกษากันว่าคือจะปวารณา ที่ไหนดีที่ศาลาหลังไหนที่วัด ไหน ที่สำนักของใครเนี่ยพระภิกษุก็จะคุยกันว่าพวกเราจะเข้าพรรษาปวารณากันที่ไหนเนี่ย เขาก็ คุยกันโยมพระคุยกันนะ ว่าจะปวารณาที่ไหนแม้ ในสวรรค์ก็เหมือนกันนะเขาก็มีการ ประชุมกันเพื่อที่จะปวารณาเข้าพรรษาเหมือนกัน ต่างคนก็ต่างคิดว่าเราจะปวารณาเข้าพรรษากันที่ไหน เมื่อตกลงกันแล้วก็ ไปปวารณาณที่ที่ตนชอบใจนะ ท่านบอกว่าก็ในเทวโลกมีเถาชื่ออาสาวดี พวกเทวดาคิดว่าเถานั้น จักออกดอก จึงไปสู่ที่บำรุงตลอดพันปี เมื่อต้นปริชัด กำลังออกดอก พวกเทวดาไปสู่ที่บำรุงตลอด1 ปีนะโยมตลอด1 ปีนะ เทวดาเหล่านั้นพากันดีใจ ตั้งแต่ต้นไม้นั้นมีใบเหลือง เป็นต้นไปเหมือนอย่างที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายในสมัยใด ไม้ปริชัด คือไม้ทองหลางของพวกเทพชั้นดาวดึงส์ มีใบเหลือง ภิกษุทั้งหลายในสมัยนั้นพวกเทพชาวดาวดึงส์ก็พากันดีใจว่า บัดนี้ไม้ปาริฉัตร คือไม้ทองหลาง มีใบเหลืองแลไม่นานหรอก จักสลัดใบเหลืองทิ้ง ภิกษุทั้งหลายสมัยใดไม้ปาริฉัตร คือไม้ทองหลางของพวกเทพชาวดาวดึงส์สลัดใบเหลืองทิ้งแล้วเริ่มเป็นตุ่มดอก เริ่มผลิดอก เป็นดอกตูมเป็นดอกแย้ม ภิกษุทั้งหลาย ในสมัยนั้นพวกเทพชาวดาวดึงส์ก็พากันดีใจว่าบัดนี้ไม้ปาริฉัตร คือไม้ทองหลางเป็นดอกแย้มไม่นานหรอกจักบานสะพรั่งหมด ก็แลภิกษุทั้งหลายรัศมีครอบคลุมไป50 โยชน์ โดยรอบต้นปาริฉัตรคือไม้ทองหลางที่บานสะพรั่ง กลิ่นพัดไปตามลม100 โยชน์นี้เป็นอานุภาพแห่งต้น ปาริฉัตรคือไม้ทองหลาง โอ้โยม <laughs> เป็นดอกไม้ต้นไม้ประจำ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะ เมื่อไม้ปาริฉัตรบานแล้วกิจด้วยการพาดพระองค์ กิจด้วยการเอาขอเกี่ยวโน้มมา หรือกิจด้วยการเอาพระอบ ไปรับ เพื่อนำดอกไม้มาไม่มี <laughs> ไม่ต้องมีการพาดพระองค์ขึ้นไปเก็บนะโยมนะเอาขอมาเกี่ยวลงมาก็ไม่มีโยมเอาพระอบ ไปใส่ก็ไม่มีนะไม่ต้องทำอย่างนี้เลย ลม ทำหน้าที่เด็ด ตั้งขึ้นแล้วก็เด็ดดอกไม้จากขั้ว เป็นลมทิพย์โยม ลมทิพย์เด็ดดอกไม้ปาริฉัตรจากขั้วให้เลยนะ ลมที่ทำหน้าที่รับก็รับไว้อ้าวโยม <laughs> ลมพัด ให้หลุดออกจากขั้วโยม มีลมชนิดหนึ่งมารับ ไม่ให้ตกถึงพื้นนะ ลมที่ทำหน้าที่หอบส่งก็ส่งเข้าไปสู่สุธรรมาเทวสภา ลมที่ทำหน้าที่กวาดก็กวาดเอาดอกไม้เก่าทิ้ง ลมที่ทำหน้าที่ปูลาดก็จัดแจงปูลาดใบฝักและเกสรโอ้ให้ลมประดับประดาศาลาสุธรรมาให้เลยโยม ที่ตรงกลางมีธรรมาสน์ มีบัลลังก์แก้วสูงขนาดโยชน์ ก็ศาลานี้สูง500 โยชน์ใช่ไหมโยม <laughs> บัลลังก์แก้วสูงโยชน์หนึ่งนะ ก็พอดีเลยนะโยมนะเหมือนกับเก้าอี้ ก็สูงพอดีกับหลังคาศาลานั่นแหละ มีเศวตฉัตรสูง3 โยชน์ กั้นไว้ข้างบน ถัดจากบัลลังก์นั้น ก็ปูอาสนะท้าวสักกะเทวราช ถัดนั้นมาก็เป็นอาสนะของเทพพระบุตรอีก33 องค์ ที่เป็นเพื่อนของท้าวสักกะนะ ถัดนั้นมาก็เป็นอาสนะของเทพบุตรผู้มีศักดิ์ใหญ่ๆเหล่าอื่น สำหรับเทพเหล่าอื่นก็ใช้ฝักดอกไม้เป็นอาสนะฝักดอกไม้ คงจะนุ่ม กว่าผ้าเมืองมนุษย์โยม พวกเทวดาเข้าสู่เทวสภาแล้วนั่ง เกลียวละอองดอกไม้ฟุ้งไปจด ฝัก เบื้องบนแล้วตกลงมา ทำให้อัตภาพประมาณ3ขาวุธของเทวดาทั้งหลายเหมือนชโรมด้วยน้ำคลั่ง เกสรดอกไม้ก็จะมาโปรยปลายให้กับพวกทวยเทพทั้งหลายนะ พวกเทวดาเหล่านั้นเล่นกีฬานั้น4 เดือนจึงสิ้นสุดลง พวกเทวดาย่อมประชุมกันเพื่อประโยชน์แก่การเสวยปาริฉัตตกะกีฬาด้วยประการฉะนี้ ตรงนี้ท่านขยายโยมนะเรื่องของการประชุมสมาคมของพวกทวยเทพที่ศาลาสุธรรมาเนี่ย เขาประชุมเพื่ออะไร โยมฟังมาตั้งแต่ต้นบางทีอาจจะ ยังจับประเด็นไม่ได้นะ คือมีคำถามในตอนต้นที่อาตมาอ่านให้โยมฟังนี่ ในอรรถกถาท่านบอกว่า สำหรับในกรณีนี้ ท่านกล่าวเหตุการประชุมกัน4อย่างไว้ก่อนทีเดียว ในเหตุทั้ง4อย่างนั้นการประมวลลงในวันเข้าพรรษา ท่านขยายไว้ให้ กว้างขวางแล้ว อันนี้ก็คือท่านขยายตรงนี้ว่าพวกทวยเทพเนี่ย เขามาประชุมกันที่ศาลาสุธรรมานี่เพื่ออะไร นะ ท่านบอกว่า ทวยเทพจะมาประชุมกันด้วยเหตุ4อย่างนะเหตุที่1ประชุมกันในวัน อาสาฬหบูชา ในวันปวารณาเข้าพรรษาว่าพวกเขาจะเข้าพรรษาที่ไหนกัน จะจำพรรษาที่ไหนกัน เมื่อตกลงกันแล้ว เขาก็จะแยกย้ายไปปวารณาตามที่ที่ตนชอบใจนะ เหมือนกับพระที่จะเข้าพรรษาที่ไหนก็ไปที่นั่น อันนี้เป็นการประชุมกัน ด้วยจุดประสงค์ที่1นะต่อมา ประชุมกันด้วยเหตุที่2คือ มาเล่นกีฬากันกีฬาดอกไม้ทิพย์ คือกีฬาดอก ปาริฉัตตกะที่บานนี่แหละที่โยมฟังมาเนี่ยว่า โยมฟังมานี่ กี่ปีนะจึงบานโยม เดี๋ยวดูทีหนึ่งนะโยมนะ <laughs> ท่านบอกว่า พันปีมั่งโยมนี่ก็ในเทวโลกมีเถาชื่อ เถา ชื่ออาสาวดีนะ พวกเทวดาคิดว่าเถานั้นจักออกดอก จึงไปสู่ที่บำรุงตลอดพันปี เมื่อต้นปาริฉัตร กำลังออกดอก พวกเทวดาไปสู่ที่บำรุงตลอด1 ปี ตอนแรกพันปีตอนนี้1 ปีนะ น่าจะเป็น1 ปีมากกว่านะโยมเพราะว่า1 ปีนี่ คือ1 ปี1 ปีของ สวรรค์ชั้นนั้นๆนะโยมนะเพราะว่าอย่างสวรรค์ชั้นที่2เนี่ย คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็มีอายุ 1,000 ปีทิพย์นะ ถ้า 1,000 ปีทิพย์ ออกดอกครั้งหนึ่ง แล้วเทวดามาเล่นกีฬาดอกไม้กันนี่ <laughs> ก็คงจะไม่ใช่นะเพราะว่าจะหมดอายุไขพอดีนะโยมที่จริงน่าจะเป็น ปีหนึ่งออกดอกครั้งหนึ่งหมายถึง1 ปีทิพย์ของเขาเนี่ยนะ เขาจะมาประชุมกันเพื่อ เล่นกีฬากันเล่นกีฬาดอกไม้ ที่เรียกว่า พวกเทวดาย่อมประชุมกันเพื่อ ประโยชน์แก่การเสวย ปาริฉัตตกะกีฬาด้วยประการฉะนี้ นะคือ1 ปีทิพย์เนี่ยมาประชุมกันเพื่อเล่นกีฬาดอกไม้กันต่อ1 ครั้งอันนี้เหตุให้เข้าประชุมกันเหตุที่2นะโยม ต่อมาเหตุที่3ที่เขาจะมาประชุมกันที่ ศาลาสุธรรมาเนี่ยเขาจะมาประชุมกันเพราะเหตุอะไร ก็แหละในเทวโลก เทวดาโฆษณาการฟังธรรมใหญ่เดือนละ8 วันฟังธรรมใหญ่เดือนละ8 ครั้งนะโยม ในวันทั้ง8นั้น สนังกุมารมหาพรหม ท้าวสักกะจอมทวยเทพ ภิกษุธรรมกถึก ในชาติมนุษย์นะตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาโยม ก็ไปเป็นพระธรรมกถึก ที่สวรรค์นั้นนะ หรือไม่อย่างนั้นก็เทพบุตรธรรมกถึกองค์ใดองค์หนึ่งกล่าวธรรมกถา ในสุธรรมาเทวสภา ในวัน8 ค่ำของปัก พวกอำมาตย์ของมหาราชทั้ง4 องค์ ในวัน14 ค่ำของปัก โอรสทั้งหลาย ของท้าวมหาราชนะ ในวัน15 ค่ำของปัก ท้าวมหาราชทั้ง4 องค์ เสด็จออกไป ออกมาจากเมืองสวรรค์นะโยม ทรงถือแผ่นกระดาษทองและชาติหิงคุก็คือน้ำหมึกนะ ท่องเที่ยวไปตามคามนิคมและราชธานีทั้งหลาย มาที่เมืองมนุษย์นี่แหละ พระองค์ทรงบันทึกไว้ด้วยชาติหิงคุ บนแผ่นทองว่าหญิงหรือชายชื่อโน้น ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ถึงพระธรรมเป็นสรณะ ถึงพระสงฆ์เป็นสรณะ รักษาศีลห้ากระทำอุโบสถ8ทุกเดือน บำเพ็ญการบำรุงมารดาบิดา กระทำการบูชาด้วยดอกอุบล100 กำ บูชาด้วย แจกันดอกไม้ในที่โน้น ตามประทีป 1,000 ดวง ทำการฟังธรรม โยม ทำการฟังธรรมไม่เป็นเวลา <laughs> ทำไมจึงไม่เป็นเวลาโยม <laughs> น่าจะบอกว่าทำการฟังธรรมเป็นเวลานะโยมอาจจะเกินมานะทำการฟังธรรมเป็นเวลา สร้างฉัตรเวที มุทิเวทีกุชิเวที บัลลังก์สิงห์บันไดสิงห์บำเพ็ญสุจริต3คือกายสุจริต วจีสุจริตแล้วก็มโนสุจริตนะ ประพฤติยึดมั่นในกุศลกรรมบท10ประการแล้วนำมามอบให้ที่มือของปัญจสิกขะ โอ้โหโยมฟังมาเนี่ย เวลาหมดแล้วโยมไม่จบเดี๋ยวติดตามแล้วฟังได้ใหม่นะ วันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ผู้ทำหน้าที่บรรยายทั้งขอจากลาญาโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร